สวัสดีครับ Mr.Sea Thailand ครับ สาระความรู้สำหรับชาวเรือในประเทศไทยครับ SART ทำงานแค่เฉพาะเรดาร์ X-band จริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันครับ ในเรดาร์ X-band นะครับของแต่ละแบรนด์ที่ถูกผลิตออกมานะครับ ก็จะมีฟังก์ชันในการที่จะตรวจจับ SART นะครับ หรือว่าสัญญาณที่ส่งมาจาก SART นั่นเองนะครับ เราจำเป็นจะต้องศึกษาคู่มือของเรดาร์แต่ละรุ่นบนเรือก่อนนะครับว่าฟังก์ชัน SART นั้นอยู่บริเวณไหนนะครับ ในกรณีที่เราได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ on scene นะครับ เราจำเป็นจะต้องค้นหาผู้ประสบภัยทางทะเลนะครับ ฟังก์ชัน SART บนเรดาร์สามารถช่วยท่านได้นะครับ ในการที่จะตัดสัญญาณรบกวนต่างๆ เพื่อที่จะรับสัญญาณของ SART ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าจอเรดาร์กันครับว่าการเปิดโหมด SART ให้ทำงานนั้นนะครับทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าจอเรดาร์ X-band นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดโหมด SART ให้ทำงานนะครับ โดยไปที่เมนูนะครับ เลือก Echo นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกฟังก์ชัน SART นะครับ โดยเลือก On นะครับ จะเห็นว่า range ของเรดาร์จะเปลี่ยนไปที่ 12 nautical mile นะครับ จะตัดฟังก์ชันในเรื่องของการตัด IR ออก ก็คือการรบกวนจากเรดาร์ลำอื่นนะครับ อันนี้เราเปิดการทำงานของฟังก์ชัน SART บนเรดาร์ X-band เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอเรดาร์ S-band นะครับ ตัวนี้นะครับ โชว์เรดาร์ S-band ที่ระยะ 6 nautical mile นะครับ ผมสังเกตว่าในเรดาร์ S-band นั้นก็จะมีเมนูของ SART ด้วยนะครับ เมื่อเราเลือกเมนู SART หรือว่าฟังก์ชัน SART บน Radar S-Band นะครับ ก็จะปรากฏบนหน้าจอ PPI ตรงนี้นะครับ เราจะมาทำการทดลองกันว่า SART กับ Radar S-Band และ Radar X-Band Radar ตัวไหนจะสามารถ detect สัญญาณจาก SART ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มทำการทดลองระหว่าง S-Band Radar กับ X-Band Radar นะครับ แจ้งประกาศให้เรือบริเวณรอบข้างแล้วนะครับ ทราบก่อนว่าขณะนี้เราจะทำการ test SART บางลำอาจจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ SART เกิดขึ้นบนหน้าจอนะครับ อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะครับ เราจำเป็นจะต้องแจ้งข่าวผ่านทางวิทยุ VHF ก่อนนะครับ Security, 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 all ship, all ship, all ship. This is in the position of latitude 11 degree 09.44 minute north, longitude 101 degree 12.24 minute east. My course is 167, present speed is 7.6. Now we are conducting the test of SART with radar X-band. I repeat, now we are conducting testing SART with radar X-band. This is a test, this is a test, this is a test. Out. นี่นะครับ หลังจากเปิดสัญญาณนะครับ เราจะเห็น Radar X-band นะครับ สามารถรับสัญญาณ SART ได้ชัดเจนนะครับ ขณะเดียวกันเดี๋ยวเรามาดู S-band Radar นะครับ ไม่สามารถจับสัญญาณ SART ได้ครับ เดี๋ยวเราจะทดลองทำการเปิดโหมดฟังก์ชัน SART บน Radar X-band นะครับ กับการไม่เปิดโหมดฟังก์ชัน SART บน Radar X-band นะครับ แบบไหนจะสามารถจับสัญญาณของ SART ได้ดีกว่ากันนะครับ อันนี้เราไม่ได้เปิดโหมด Radar SART นะครับ จะจับสัญญาณได้แบบนี้นะครับ ที่ระยะ 12 ไมล์ แต่ต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นโหมด SART นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นโหมด SART นะครับ การจับสัญญาณก็จะค่อนข้างคมชัดมากขึ้นนะครับ จะสังเกตว่า RADAR X band กับ RADAR S band นะครับ ผลจากการที่เราทดลองนะครับ จะเห็นว่า SART สามารถ detect ได้แค่เฉพาะ RADAR X band นะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาท่านได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ on scene นะครับ Party นะครับ อย่าลืมเปิดฟังก์ชัน SART ในจอ RADAR X band ของท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ